คลิปวิดีโอของสิ่งมีชีวิตที่วิ่งผ่านหลังของเด็กน้อยและหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยถูกถ่ายเอาไว้ได้ในเมืองเล็กๆของอาร์เจนตินาขณะที่ซินเวียกำลังพูดคุยอยู่กับเบนจามินลูกน้อยวัย5 ขวบของเธอ
No se puede. Búscala. Que te ayude.
ซึ่งในตอนแรกเธอคิดว่าสิ่งที่เธอเห็นนั้นคือหนูทุ่งเพราะมันได้ทิ้งกลิ่นที่น่าขยะแขยงเอาไว้แต่เมื่อเธอลองย้อนกลับมาดูวิดีโอและพิจารณาอีกครั้งก็ต้องประหลาดใจกับสิ่งที่เห็นเพราะมันมีลักษณะคล้ายกับกอบบินตัวจิ๋วสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่ปรากฏอยู่ในนิทานพื้นบ้านของหลายวัฒนธรรมในยุโรปซินเวียยังบอกอีกว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้มาเยี่ยมเยียนบ้านของเธออยู่บ่อยๆเพราะว่าเธอจดจำกลิ่นเหม็นๆที่มันทิ้งเอาไว้ได้สิ่งมีชีวิตชนิดนี้ไม่มีความก้าวร้าวและเธอสังเกตเห็นว่าลูกของเธอชอบพูดคุยอยู่คนเดียวภายในบ้านซึ่งเธอเชื่อว่าลูกของเธอกำลังคุยอยู่กับกอบบินในวันที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้เธอสังเกตเห็นว่าลูกของเธอมีท่าทางวิตกกังวลอะไรบางอย่างจึงรีบหยิบวิดีโอขึ้นมาถ่ายลูกน้อยของเธอจนสามารถบันทึกภาพของกอบบินเอาไว้ได้คลิปวิดีโอนี้ถูกถ่ายเอาไว้ตั้งแต่ปีค.ศ. 2011 แต่ซินเวียได้นำความลับที่เก็บเอาไว้มาเผยแพร่ลงใน YouTube ในปีค.ศ. 2015 ซึ่งมีผู้รับชมมากกว่า 11.5 ล้านครั้งแต่ทว่าไม่ใช่ทุกคนที่เชื่อในสิ่งนี้มีหลายคนบอกว่านี่เป็นการตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรมแบบง่ายๆคลิปวิดีโอที่ถูกถ่ายขณะคนงานกำลังเข้างานประจำวันที่โรงซ่อมเครื่องจักรกลในเมืองกัววิล่าในประเทศเม็กซิโกในระหว่างที่เขากำลังสำรวจภายในพื้นที่ของโรงซ่อมแสงของไฟฉายได้สาดไปประทะกับดวงตาดวงหนึ่งที่จ้องมองมาที่เขาผ่านรูของกำแพงดวงตากลมโตขนาดใหญ่น่าสะพรึงที่ไม่รู้ว่าเป็นดวงตาของใครเขาได้เดินเข้าไปใกล้ๆและส่องไฟฉายไปที่ดวงตาเพื่ออยากจะพิสูจน์ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ด้วยความสงสัยเขาจึงเดินไปสำรวจในพื้นที่บริเวณด้านหลังของกำแพงซึ่งก็ไม่พบช่องทางที่สามารถเข้าไปได้แต่เมื่อเขากลับมาที่รูของกำแพงอีกครั้งดวงตาที่น่าขนลุกนั้นก็หายไปแล้วทิ้งไว้เพียงความสงสัยว่ามันคือดวงตาของตัวอะไรกันแน่เมื่อคลิปวิดีโอนี้ได้ถูกเผยแพร่ลงบนโลกโซเชียลก็มีคนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากบางก็บอกว่ามันคือดวงตาของสัตว์อย่างแมวหรือไม่ก็นกฮูกแต่ก็มีคนออกมาค้านว่าดวงตาของแมวไม่ใหญ่ขนาดนี้แถมเวลาที่แสงไฟส่องไปที่ดวงตามันแทบจะไม่กระพริบตาเลย ซึ่งเรื่องนี้ก็ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้และทิ้งความสงสัยเอาไว้กับผู้รับชม ในเดือนสิงหาคมปีค.ศ. 2018 มีผู้อาศัยมากกว่า 20 หลังคาเรือนในชุมชนเกลนแอเรนในรัฐเวอร์จิเนียที่ตื่นขึ้นมาตอนเช้าและพบว่ามีทีวีเก่าๆวางอยู่หน้าประตูชาวบ้านได้แชร์เรื่องราวประหลาดๆที่เกิดขึ้นในเช้าวันนั้นผ่านกลุ่ม Facebook ของชุมชนตำรวจต้องรับสายโทรศัพท์จากเหตุการณ์ที่วุ่นวายและไม่รู้เหตุผลจากการกระทำในครั้งนี้เกือบ1 ปีต่อมาปรากฏการณ์แบบเดิมก็เกิดขึ้นที่เมืองเคาน์ตี้เฮนริโกในรัฐเวอร์จิเนียซึ่งในครั้งนี้มีประชาชนกว่า 50 หลังคาเรือนที่ตื่นนอนขึ้นมาในเช้าวันอาทิตย์โดยมีโทรทัศน์วินเทจแบบหลอดวางอยู่หน้าประตูแต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่เหมือนกับครั้งก่อนเพราะได้มีการบันทึกภาพของผู้กระทำจากกล้องวงจรปิดที่อยู่หน้าบ้านภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นว่าเป็นชายคนหนึ่งที่สวมชุดจัมป์สูทสีน้ำเงินโดยมีทีวีเก่าๆสวมอยู่บนหัวของเขา ผู้พักอาศัยที่อยู่ในเหตุการณ์ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องแปลกที่เขาค่อยๆย่องเอาทีวีมาวางไว้ที่หน้าประตูและจากไปแต่ในบางครั้งเขาก็โบกมือทักทายให้กับกล้องวงจรปิดซึ่งเขารู้ว่าการกระทำของเขานั้นถูกบันทึกภาพเอาไว้ได้วิดีโอของชายคนนี้เริ่มกลายเป็นไวรัลที่ผู้คนสงสัยถึงสาเหตุที่แท้จริงหลายคนคิดว่าเขาอยากจะเป็นที่รู้จักในฐานะของซานต้าแห่งวงการทีวีหรือเป็นเพียงการกระทำของวัยรุ่นที่ทำไปเพื่อความสนุก ตำรวจคิดว่าน่าจะมีผู้กระทำผิดมากกว่า1คน ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ผ่านไป ตำรวจต้องระดมพลเพื่อกำจัดทีวีทั้งหมด ซึ่งมีจำนวนมากกว่า 50 เครื่อง จนกระทั่งในเดือนกันยายนปีค.ศ. 2019 ตำรวจในเมืองเฮนริโกเคาน์ตี้ได้พบผู้ต้องสงสัยจากการโจรกรรมทีวีกว่า 30 เครื่อง และเขาถูกตั้งข้อหา 3 กระทง ได้แก่ทิ้งขยะในที่สาธารณะ บุกรุกในยามวิกาล และการกระทำผิดในการสวมหน้ากากในที่สาธารณะ ตำรวจยังระบุอีกว่าเขาอาจต้องเผชิญกับข้อหาทั้งหมด 52 กระทงในคดีนี้ หากได้รับการยืนยันว่าเขาเป็นผู้กระทำผิดจริง หลังจากนั้นได้มีการออกหมายค้นบ้านผู้ต้องสงสัยแต่ก็ไม่พบเจออะไร จนมาถึงเดือนพฤษภาคมปีค.ศ. 2020 คดีของทีวีซานตาคลอสก็ยังไม่มีหลักฐานมากพอที่จะกล่าวหาว่าเขาเป็นผู้กระทำผิดในเหตุการณ์นี้ ปริศนาที่เกิดขึ้นบนท้องถนนที่เมืองคากายันดิโอโรในประเทศฟิลิปปินส์สิ่งนักบิดที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็วต้องตกใจกับบางสิ่งบางอย่างที่พุ่งเข้าหารถของเขาจนเกือบจะทำให้เขาต้องเกิดอุบัติเหตุ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาตี 3ขณะที่เขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านในระหว่างทางเขาได้สังเกตเห็นเด็กคนหนึ่งที่ทำท่าทางเหมือนกำลังจะข้ามถนนเขาจึงชะลอความเร็วและกระพริบไฟเป็นสัญญาณเตือนแต่ในขณะที่รถกำลังแล่นผ่านจู่ๆเด็กคนนั้นก็กระโจนใส่รถของเขาจนเขาต้องหักหลบและเมื่อหันหลังกลับไปมองเด็กคนนั้นก็ไม่อยู่แล้วซึ่งจากภาพช้าจะเห็นได้ว่าเด็กคนนั้นได้เลือนลางหายไปก่อนจะพุ่งถึงรถของเขาด้วยซ้ำซึ่งสิ่งที่เขาคิดมันอาจจะเป็นคนหรืออะไรบางอย่างที่อยู่เหนือธรรมชาติเพราะถนนเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งและมีผู้เสียชีวิตซึ่งสิ่งที่เขาเจอมาอาจจะเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตก็เป็นได้ ชายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่เมืองเมเดลินของประเทศโคลัมเบียได้สังเกตเห็นแมวของเขามีพฤติกรรมแปลกๆเหมือนกับว่ามันจะมองเห็นอะไรบางอย่างที่อยู่ในมุมมืดที่เขามองไม่เห็น
Nieves, ¿qué pasó? ¿Qué ves? Oye, oye, Nieves. Psst, psst, psst. Nieves. Marica se quedó congelada, huevón, vea. ¿Qué putas, vea? Nieves. Marica. Nieves, ¿qué miras?
มันตั้งใจจดจ้องไปที่มุมมืดนั้นอย่างตั้งใจแม้ว่าเจ้าของจะสะกิดหรือเขย่ามันก็ไม่สามารถเบี่ยงเบนความสนใจของมันได้ร่างกายที่หยุดนิ่งไม่เคลื่อนไหวราวกับถูกสตัฟเอาไว้
Nieves. Mío, parece un... Nieves. Nieves, oye, ¿qué estás viendo? Nieves, nena. ¿Qué ves, Nieves?
หลังจากที่สติมันได้กลับมามันได้แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวด้วยการตะปบไปที่เจ้าของของมันซึ่งเขาบอกว่าก่อนหน้านี้มันเป็นแมวที่น่ารักและไม่เคยทำร้ายเขามาก่อน
¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Ey. ¡Au! ¿What? ¿Qué pasó?
วิดีโอของเจ้าเหมียวได้ถูกโพสต์ลงบนโลกอินเทอร์เน็ต และคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็มองไปในทิศทางเดียวกันว่ามันต้องเห็นอะไรบางอย่างที่ลี้ลับที่เรามองไม่เห็น และคุณล่ะคิดว่าแมวตัว
Nieves.
นี้กำลังจ้อง
Marica se quedó congelada, huevón, vea.
มองอะไรอยู่
Se quedó paralizada.
Nieves. Nieves, ¿qué pasó? ¿Qué ves? Oye, oye, Nieves. Psst, psst, psst. Nieves. Marica se quedó congelada, huevón, vea. ¿Qué putas, vea? Nieves. Marica. Nieves, ¿qué miras? Nieves. Dios mío, parece un... Nieves. Nieves, oye, ¿qué estás viendo? Nieves, nena.
¿Qué ves, Nieves?
ตอนนี้คุณสามารถสนับสนุนช่อง Animal Presents ของเรา โดยผ่านระบบสมาชิกรายเดือนตั้งแต่รีเวล 1 ถึงรีเวล 3 เพื่อแสดงความเป็นแฟนตัวยง และรับสิทธิพิเศษก่อนใคร โดยสามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิก หรือถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ ก็สามารถกดที่ปุ่ม Super Thanks และเลือกสนับสนุนได้ตามจำนวนที่คุณต้องการ